ก็มาพบกันครั้งนี้นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปจากตั้งหลายคลิปเลยนะคะ หรือถ้าอยากทราบอะไรก็ เด็กๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็บอกครูว่าอยากทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมบอกมานะคะ ครูจะทำคลิปให้นะคะ โดยเฉพาะนักเรียนนะคะ ที่เป็นนักเรียนของโรงเรียนกลางคลองสองพรดีเจริญนะคะ ตอนนี้ ปิดเทอมอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขยันทำการบ้านนะคะ ถ้าติดขัดอะไรก็ทักครูมานะคะ ครูยินดีให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับ English is fun นะคะ จากครั้งที่แล้วครูได้สอนบทที่ 4 ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของ instruction นะคะ แล้วก็เรายังคงเหลือที่ค้างกันอยู่ก็คือเรื่องของ request นั่นเองใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเรื่องของ request นะคะ request คืออะไร เราจะไปเรียน เกี่ยวกับประโยคนะคะ ประโยคที่แสดงความต้องการกันนะคะ วันนี้แสดงความต้องการประโยคขอร้องอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขึ้นบทที่ 4 กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ และก็หวังว่าที่คลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆจะเก่งมากขึ้นนะคะ เพราะครูดูยอดไลค์แล้วมีคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเยอะเลยนะคะ แสดงว่ามีคนให้ความสนใจนะคะ เด็กๆเป็นเด็กดีมากนะคะ อ่ะ request คืออะไร request ก็คือเรื่องของการแสดงความต้องการใช่ไหมคะ เป็นประโยคแสดงความต้องการต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคขอร้องด้วยก็ได้นะคะ เพราะแน่นอนค่ะ ประโยคขอร้องหรือประโยคแสดงความต้องการเนี่ยมันมักจะมีคำที่สุภาพเข้ามาในประโยคใช่ไหมคะ อ่ะเราไปดูตัวอย่างกันว่าคำสุภาพที่เข้ามาในประโยคคือคำว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจะมีคำว่าได้โปรด กรุณาใช่ไหมคะคำเหล่านี้จะเป็นคำที่สุภาพนะคะ ดังนั้นไปดูประโยคตัวอย่างในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเอาคำว่ากรุณาหรือได้โปรดมาช่วยในประโยคขอร้องหรือประโยคแสดงความต้องการนะคะ เช่น พูดว่า please sit down นะคะ please sit down แปลว่าอะไร แปลว่ากรุณานั่งลง เด็กๆสังเกตประโยคสองประโยคนี้นะคะ เหมือนกันเลย ความหมายเดียวกันเลยนะคะ แต่แตกต่างกันแค่ตรงที่ว่า เอาคำว่า please อันแรกเอาไว้ please ไว้ข้างหน้า สังเกตถ้าเอา please ไว้ข้างหน้านี่จะไม่มีเครื่องหมาย คอมมาคั่นและนะคะใส่จุด full stop หรือ period นะคะไว้ข้างหลังสุดเลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาคำว่า please ไปไว้ข้างหลังได้ไหม ได้ค่ะ เราก็สลับโดยการเอาคำกริยามาไว้ข้างหน้า sit down แปลว่านั่งลงนะแล้วก็ใส่คอมมาเว้นวรรคไปหนึ่งเคาะ แล้วก็พูดว่า please จุด full stop หรือ period ก็เป็นอันจบนะคะ นี่คือลักษณะของการประโยคแสดงความต้องการหรือประโยคขอร้องที่สุภาพเข้ามาจะเอาคำว่า please มาใส่นะคะ เพราะฉะนั้น 2 ประโยคนี้ใช้ได้ทั้ง 2 อันเลยไม่มีผิดนะคะ ถูกทั้งคู่เลยนะคะอาจจะ please ไว้ข้างหน้า หรือเอา please ไว้ข้างหลัง แตกต่างกันที่ ถ้าอยู่ข้างหลังก็จะมีคอมมาด้วยนะคะ ไปดูต่อกันนะคะ ประโยคที่ 2 นะคะ ตัวอย่างประโยคที่ 2 Please give me your book. Please give me your book. แปลว่า กรุณาส่งหนังสือของคุณให้ฉันหน่อย ก็คือขอหนังสือของคุณหน่อยได้ไหมนะคะ เราจะเอา please ไปไว้ข้างหลังก็สลับกันเลยค่ะ เอาคำกริยาไว้ข้างหน้านะคะ Give me your book, please นะเอา please ไว้ข้างหลังก็ใส่คอมมานิดหนึ่งนี่คือตัวอย่างอ่ะเราไป ลักษณะของการสร้าง request นะคะหรือการสร้างประโยคขอร้องนะคะหรือแสดงความต้องการเนี่ยเป็นแบบไหนแน่นอนเราต้องมีคำกริยาอยู่ในประโยคนะคะ เราสามารถที่จะ พูดอันดับแรก please ไว้ข้างหน้า เอา please ไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำกริยา โดยที่คำว่า please ไม่ต้องมีคอมมาใช่ไหมคะเอา please ไว้ข้างหน้าและตามด้วยคำกริยา หรือเราจะเอาคำกริยาไว้ข้างหน้าแล้วตาม ไว้ข้างหลังนั่นเอง ไหมคะถ้ามีคำกริยานะคะเป็นลักษณะของคำกริยาอยู่ข้างหน้านะคะเนี่ยคำกริยาอยู่ข้างหน้าตามด้วย please นี่คือหนึ่งประโยค ใช่ไหมคะนี่คือหนึ่งประโยคก็คือจะมีใส่คอมมาไว้ นะคะก่อนที่จะพูดว่า please นั่นเองนะคะ ไปดูคำกริยากันดีกว่านะคะเเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นคำกริยาเราต้องทราบความหมายใช่ไหมคะแล้วครูก็จะขอยกตัวอย่างคำกริยาให้เด็กๆทราบก่อนนะคะครูจะขอยกตัวอย่างคำกริยาให้เด็กๆทราบก่อนว่าถ้าเจอคำเหล่านี้เนี่ยคำกริยาเนี่ย เรารู้เลยว่ามันตั้งต้นประโยคได้เจอคำกริยาเราก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะเราไปเรียนรู้คำกริยากันดีกว่านะคะ คำกริยาตามครูนะคะแถวแรกเลยนะคะ sit แปลว่านั่งนะคะนั่งลงนั่นเองค่ะ sit แปลว่านั่ง come come แปลว่ามานะคะแล้วก็ make make แปลว่าทำคำที่สามนะคะ make แปลว่าทำคำที่สาม make คำที่สี่ open open ก็คือเปิดใช่ไหมตรงข้ามกับ close นะ ต่อไปคำข้างล่างสุดเลยค่ะ run run แปลว่าวิ่งนะคะนี่คือตัวอย่างคำกริยานะคะครูยกมาให้นะคะซึ่งปกติแล้วคำกริยามีเยอะมากมายแต่ที่ครูยกมาให้นี่คือเป็นคำที่เรามักจะเจออยู่บ่อยๆนะคะ ไปดูแถวที่2กันนะคะ คำกริยาแถวที่2นะคะคำว่า read นะ read เด็กๆเจออยู่แล้วใช่ไหมคะ read แปลว่าอ่านอ่านหนังสือนะคะ read the book นะคะแปลว่าอ่านหนังสือต่อไป play นี่เจอเยอะมากเลย play แปลว่าเจอบ่อยมากพูดบ่อยมากเลยนะคะต่อไปเราก็ไม่ต้องพูดว่าฉันไปเล่นแล้วนะก็พูดว่า ฉันจะ play เนาะ ก็เป็น play แปลว่าเล่นนะคะ play เล่นนะคะ อันนี้ sleep sleep แปลว่านอนนะคะนอนนะคะพูดทับศัพท์ได้นะคะ เพื่ออยากเก่งภาษาอังกฤษ เราเอาคำศัพท์เหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราโดยการพูดทับศัพท์ไปเลยนะคะ เด็กๆพูดทับศัพท์เข้าไปเลยนะคะ sleep แปลว่านอนนะคะ ต่อไปค่ะ stand stand แปลว่ายืน เช่นยืนขึ้นก็ stand up นะคะยืนขึ้น stand up นี่นะคะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะสำหรับหน้านี้เป็นคำกริยาที่ครูยกตัวอย่างนะคะ drive drive แปลว่า ขับ เช่นขับรถนะคะขับรถ drive นะคะนี่คือตัวอย่างคำกริยานะคะ ถ้าเราเจอคำกริยาเหล่านี้ที่ไหนเนี่ย เรารู้ได้เลยว่าเราสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นประโยคขอร้องได้ เช่นสั่งให้เขานั่งลงจะพูดว่าอะไร ก็ sit down please ใช่ไหมคะ หรือ please sit down ที่ครูได้ยกตัวอย่างเมื่อสไลด์ก่อนเนี่ยต่อไปเราไปฝึกทำนะคะ เราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า จะได้เก่งมากขึ้นนะคะ Rearrange these words into the correct sentences แปลว่าให้เด็กๆเนี่ยเรียงลำดับคำศัพท์นะคะ เรียงลำดับใหม่ค่ะ rearrange these words แปลว่าคำศัพท์เหล่านี้นะคะให้อยู่ในประโยคที่มัน correct นะคะcorrect แปลว่าถูกต้องนะคะ ที่ครูอาจจะขีดไม่ตรงเท่าไหร่นะคะไปดูเลยค่ะ แบบ ให้คำศัพท์มาสามคำ มีคำว่า up มีคำว่า up และก็คำที่สองมีคำว่า please คำที่สามมีคำว่า stand ง่ายเลยค่ะ เด็กๆก็ลองใช้วิธีการเอาแบบไหนก่อน จะเอา please ขึ้นข้างหน้า หรือเอา please ไว้ข้างหลัง เราเจอแล้วคำว่า please คือคำนี้ ถูกไหมคะ มันจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ มันจะอยู่ข้างหลังก็ได้ ใช่ไหมคะ อันดับที่สองคือหาคำกริยาให้เจอ ระหว่างคำว่า up นี่คือคำว่า up นะกับคำว่า stand คำไหนเป็นคำกริยาที่เป็นกริยาหลักแน่นอนเมื่อสักครู่นี้ครูได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าคำว่า stand คือแปลว่ายืนใช่ไหมคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะคำว่า stand ต้องอยู่หน้า up นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราเอา please ไว้ข้างหน้าไหม นี่ไง เราก็เอา please มาไว้ข้างหน้าก่อน please และตามด้วยคำว่า stand แล้วข้างหลัง up อ่านรวบกันนะคะ ออกเสียง linking word นะคะ เนื่องจากว่าตัว d นะคะ ตัว d กับตัว u ตัวนี้จะเอามา linking กันคือมาเชื่อมกันนะคะมาเชื่อมอ่านทีเดียวนะคะ มันก็จะออกเสียงว่าคำแรกนะคะ อ่านออกเสียงว่า please คำที่ 2 กับ 3 รวมกันเป็น stand up นะคะ stand up โอเค ทีนี้เราจะเอา please ไปไว้ข้างหลังบ้าง เด็กๆ ลองดูสิคะว่า ถ้าเอา please ไปไว้ข้างหลังจะเป็นยังไง ติ๊กตอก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 แน่นอน นี่ไง stand up please มีคอมมาด้วยนะคะ เด็กๆทำแบบหัดได้แล้วใช่ไหมคะ ต้องทำได้นะคะ มีอยู่ 10 ข้อเองที่ครูให้แบบฝึกหัดไปนะคะ อยู่ใน worksheet นะคะครูให้ไป 10 ข้อเองนะคะ เด็กๆจะเอา please ขึ้นข้างหน้าก็ได้ หรือเอา please ไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ ถ้า please อยู่ข้างหลังมีคอมมาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ don't forget ไปข้อที่ 2 ค่ะ เอาละทีนี้เราจะเอา please ไว้ข้างหน้าแน่นอนใช่ไหมคะ เราเลือกเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเก่งอยู่แล้วนะคะ นี่ยกตัวอย่างไม่กี่ข้อเด็กก็ทำได้ละ เอาคำว่า please ไว้ข้างหน้าเลย แน่นอน เมื่อได้ please เสร็จเราก็หาคำกริยาใช่ไหมคะ ระหว่างคำว่า come แปลว่ามา กับ here here แปลว่าที่นี่คำไหนเป็นคำกริยา แน่นอนคำที่แปลว่ามาต้องเป็นคำกริยาดังนั้น เอา please ไว้ข้างหน้าก็พูดว่า please come here แปลว่ากรุณามาที่นี่นั่นเองนะ ทีนี้เราเอา please ไว้ข้างหลังบ้าง ก็จะพูดว่า come here please โอ้โห ง่ายจังเลย ไปข้อที่ 3 เลยค่ะ เรามาเจอข้อที่ 3 ก็จะแปลกนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าข้อที่ 3 เนี่ยไม่มี please ให้ค่ะ ถ้าเราไม่มี please ให้นะคะ เราจะทำอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ หาคำกริยาให้เจอนะคะ เด็กๆ หาคำกริยาให้เจอนะคะ ถ้าเจอคำกริยาแล้ว เราจึงเริ่มต้นที่จะหาคำที่เป็นกลุ่มคำวลีต่อกันหรือสร้างให้เป็นประโยคนั่นเอง แน่นอนดังนั้นข้อที่ 3คำไหนเป็นคำกริยาคะคำว่า from แปลว่า จากนะคะ อันนี้คือ one คือหนึ่งนี่เอง one แล้วก็ ten to แปลว่า ถึงนะคะ ส่วนคำนี้ count count เช่น count down แปลว่าอะไรคะ count down แปลว่านับถอยหลังใช่ไหม count จุดนี้เลยแปลว่านับนะคะดังนั้นเราก็เอาคำกริยาขึ้นต้นได้ คือคำว่าเขานั่นเองคำนี้จะเป็นคำที่หนึ่งนะคะ เพราะเป็นคำกริยา ดังนั้นรูปประโยคก็จะพูดว่า count from 1 to 10 แปลว่า นับจาก 1 ถึง 10ให้บอกว่านับจาก 1 ถึง 10 อ้าวคำประโยคนี้มันไม่มีคำกริยาได้ไหม มันเป็นประโยคคำสั่งค่ะ มันเหมือนกับสั่งให้ทำว่า count from 1 to 10 อ้าว นับ 1 ถึง 10 สิมันเป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการพูดให้สุภาพมากขึ้น เราก็ใส่คำว่า please เข้าไปเหมือนที่ครูบอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนประโยคนี้ให้สุภาพมากขึ้นใส่คำว่า please เข้าไป ก็จะพูดว่า count from 1 to 10 please เห็นไหมคะ มีคำว่า please ตามมาด้วยนะคะทีนี้ก็เปลี่ยนบ้างนะคะ เราอยากเอา please ไว้ข้างหน้าได้ไหม ได้เหมือนกั
Okay.
น
Yeah.
ถูกต้องค่ะ Please count from 1 to 10 อย่างนี้ก็จะสุภาพมากขึ้นเห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าประโยคแรกนี้เป็นประโยคออกเชิงคำสั่งเลยเนาะ สั่งให้ทำ แต่ถ้าอยากให้สุภาพมากขึ้นก็ใส่คำว่า please ไป ใส่ข้างหลังก็มีคอมมา ใส่ข้างหน้าก็ไม่ต้องมี นี่คือคอนเซปต์เขานะคะ โอเคนะคะ 4กันบ้างนะคะ เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 มีคำให้อยู่ทั้งหมด 4 คำ คำแรกค่ะ book หนังสือนะคะ book หนังสือ ต่อไป close อันนี้รู้อยู่แล้วครูไม่ต้องแปลเนาะจะได้เก่ง แล้วก็คำนี้ your your แปลว่าของคุณนะคะ ของคุณ แล้วก็สุดท้าย please อ่ะ เอาละ เราจะเอา please ไว้ข้างหน้าก่อน เด็กๆลองคิดคำตอบสิคะว่าถ้าเอา please ไว้ข้างหน้าจะพูดว่าอะไร เอา please ไว้ข้างหน้า 1 มี please 2 มีคำกริยา 3 อันสุดท้ายก็ส่วนมากก็จะเป็นกรรมหรือเป็นกลุ่มคำก็ได้ค่ะคำตอบคือ please close your book โอเค กรุณาปิดหนังสือของคุณนะคะเอา please ไว้ข้างหลังบ้างนะคะ เราก็สลับเอาไปไว้ข้างหลังโดยการใส่คอมมาคอมนะคะ ก็จะเป็น close your book please โอเค กรุณาปิดหนังสือของคุณแปลเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะสำหรับข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นี่ละสำหรับข้อ 5 เด็กต้องตั้งใจฟังนะลูกนะ ข้อที่ 5 ไม่มี please ให้ไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องไป serious นะคะเพราะว่าเราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ก็คือออกเชิงคำสั่งอย่างที่ครูบอกใช่ไหมคะ ออกเชิงคำสั่ง แต่ถ้าใส่ please เข้าไปมันก็จะสุภาพมากขึ้น แต่บังเอิญข้อนี้มันมีคำเพิ่มเข้ามาคือคำประโยคเป็นปฏิเสธค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างเข้ามาเพิ่มให้นะคะ ในกรณีที่เป็นปฏิเสธคือคำว่า don't don't แปลว่าไม่หรืออย่า มันเป็นการปฏิเสธใช่ไหมคะ ไม่หรืออย่าเป็นการปฏิเสธ อันนี้ก็จะเป็นเชิงของการคำสั่งเชิงปฏิเสธด้วยนะคะเป็นประโยคคำสั่งไปในตัวนะคะ มีคำว่า don't มาให้ แต่แน่นอนเด็กๆ หาคำกริยาให้เจอก่อนเหมือนที่ครูสอนตั้งแต่แรก อันดับแรกหาคำกริยาให้เจอนะคะ ก็นี่ครูสอนไปแล้วคำนี้ make แปลว่าทำแปลว่าทำนะคะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ และก็ don't แปลว่าอย่า around แปลว่า ดังนะคะยังดังนะคะ อันนี้แปลว่าดังนะคะ แล้วก็ noise แปลว่าเสียงทำอย่า ดัง เสียง เรียงประโยคใหม่เลยค่ะ ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือ อย่าทำเสียงดังใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเด็กเจอคำกริยาแล้ว แน่นอนคำกริยาของข้อนี้คือคำว่า คือคำว่า make ถูกไหมคะคำนี้เป็นคำกริยาแน่นอนนะคะเป็น verb นะเป็น verb ของประโยค เมื่อได้คำกริยาเสร็จเด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าให้เอาคำปฏิเสธ เช่นไม่อย่าอะไรเงี้ยไว้ข้างหน้าคำกริยานะคะเอาไว้ข้างหน้าคำกริยาดังนั้นคำนี้ต้องอยู่ข้างหน้าคำว่า make นั่นเองออกมาข้างหน้าเป็นหมายเลข1เลยนะคะอันนี้ให้เป็นหมายเลข1เลยไว้ข้างหน้าเลยนะคะก็จะพูดว่า don't make ใช่ไหมคะ don't make อย่าทำเสียงดัง ก็จะออกมาเป็นประโยคนี้นั่นเองคือ don't make a loud noise แปลว่าอย่าทำเสียงดังจำไว้นะคะที่หนึ่งหาคำกริยาให้เจอเอาไว้ข้างหน้าเลยสองปฏิเสธคำปฏิเสธต่างๆนะคะคำปฏิเสธการสั่งนี่เป็นออกเชิงคำสั่งเลยนะคะ Don't make a loud noise แปลว่าอย่าทำเสียงดังนะคะคำว่าเสียงดังไม่ได้พูดว่า a noise ไม่ได้พูดว่า noise aloud ไม่ได้พูดว่า noise aloud แต่พูดว่า a loud noise เพราะเป็นกลุ่มคำภาษาอังกฤษกลุ่มคำจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะสำหรับคำนี้ที่ครูขีดให้ดูเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มคำนะคะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าได้เพราะเป็นกลุ่มคำแปลว่าเสียงดังนะคะโอเคอันนี้คือประโยคปฏิเสธเราจะเอาคำปฏิเสธไว้ข้างหน้าคำกริยาเช่น don't make don't run don't play don't sleep อย่าหลับอย่านอนนะช่วงนี้นอนไม่ได้ <laughs> ต้องฟังต้องเรียนเห็นไหมคะเอาคำปฏิเสธไว้ข้างหน้านะคะ don't make don't run don't play don't sleep อย่างที่บอกนะคะโอเคอันนี้คือการสร้างประโยคอันนี้ลักษณะนี้เรียกว่าประโยคปฏิเสธนะหรือประโยคคำสั่งเชิงปฏิเสธเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ please ได้ไหมได้นะคะแล้วก็บอกว่า don't make a loud noise please ก็จะสุภาพมากขึ้นนะคะหรือ please don't make a loud noise นั่นเองเหมือนกันนะคะโอเคนะคะหวังว่าเด็กๆจะทำแบบฝึกหัดได้ครบแล้วนะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างมาก็จะครอบคลุมจากแบบฝึกหัดทั้งหมด10ข้อที่ครูได้ให้หนูลองไปทำดูแล้วเปิดเทอมเราเอาแบบฝึกหัดมาตรวจกันตามนี้นะคะเรียบร้อยค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย
Yeah.
Thank you and goodbye. See you again next time. ถ้ามีอะไรที่จะให้ครูแนะนำเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์มากดไลค์ไว้ด้วยนะคะครูจะได้เช็คได้นะคะขอบคุณนะคะ Thank you and goodbye ค่ะ See you again next time. Have a nice day.
Okay. Yeah.